ดีกว่า หาคิตตี้คิตตี้ หาคิตตี้ดีกว่า หาคิตตี้ได้ไหมคิตตี้เอาไม่ได้ไม่ได้ หาคิตตี้ได้ไหม คิตตี้ มองด้วยเหรอมองคิตตี้อยู่นี่เหรอจับคิตตี้เออได้ไหมไม่ได้เหรอโอ้แม่จับคิตตี้ได้ไหม เจ้อะเจ้อะเจ้คิตตี้ ดูเจ้เขาไปนอนตรงนั้นนะไม่ยอมมานอนด้วยกัน ใช่ไหมจับคิตตี้นะ คิตตี้จ๋า แม่ดูมันแม่ คิตตี้จ๋า คิตตี้จ๋าเอาแม่ไปรักคิตตี้แล้วนะคิตตี้เจ๊คิตตี้ อายุยี่สิบปีแล้วมั้งเนี่ย ยังสวยอยู่เลยไม่เหมือนหนูหรอก เด็กขี้อิจฉา ไปหาคิตตี้แล้วนะ ไม่ได้เหรอได้ไหม รักคิตตี้จังเลย ดูความอิจฉานะมีความอิจฉาดูหน้าเด็กอิจฉา ไหนหน้าหน้าคนอิจฉาหน้าไง โอ้ อะรักใหม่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 ได้ไหมรักใหม่นะโอ้รักใหม่ได้ไหม ได้เหรอเอารักใหม่น้องใหม่
รักใหม่เงียบเลย
เงียบกิ๊บเลยอ่ะอะรักน้องใหม่จังเลย อะรักจังเลยอะรักคิตตี้ดีกว่าโอ้ไม่ได้เหรอทำไมอ่ะ อะรักน้องใหม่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 คนเดียวแม่แม่ดู รักน้องใหม่คนเดียวแล้วมันเงียบอ่ะแม่ รักน้องใหม่คนเดียวเลย ไปรักคิตตี้บ้างดีกว่า <laughs> รัก อะรักน้องใหม่อีกแล้วรักน้องใหม่อีกแล้ว เงียบอีก <laughs> ยังไงวะเนี่ย ขี้อิจฉาสุดๆในโลกนี้เลย อ่ะอ่ะไปหาคิตตี้อีเอาเอาไม่ได้ไม่ได้ ได้ไหม ไม่ได้เลยเหรอ ต้องรักหนูคนเดียวเขามาก่อนหนูนะ เนี่ยเนี่ยเจ้คนเนี้ยเข้ามาโอ้โอ้เจ้คิตตี้คิตตี้ โอ้คิตตี้จ๋าคิตตี้ไม่สบาย อืมอ่ะอ่ะรักใหม่ก็ได้อ่ะรักใหม่ รักใหม่ รักใหม่ โอ้รักใหม่ได้ รักใหม่แล้วมันจะได้อย่างนี้อย่างนี้โอ้ อะรักคิตตี้ดีกว่าคิตตี้คิตตี้ คิตตี้สนใจที่ไหนดูหน้าคิตตี้ก่อน อะรักใหม่ อืม